สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันเช้าวันนี้ หกนาฬิกาเศษ เจ็ดเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เช้าวันนี้มาทักทายท่านผู้สูงอายุทุกคนทุกท่านนะครับ มีเรื่องราวมาเล่าสู่กันฟัง ฟังทางนี้ครับ เกี่ยวกับความพยายามที่จะทำให้ผู้สูงอายุได้เดือนละ สามพัน บาทบำนาญทั่วหน้านั้น ไม่ได้เกิดจากฝั่งรัฐบาล แต่เกิดจากภาคประชาชน และสสบางท่านและพรรคการเมืองบางพรรคนะครับ ก็ได้มีการเสนอกฎหมายเข้าสภาผู้แทนราษฎร ด้วยเชื่อมั่นว่าถ้ามีการออกกฎหมายสำเร็จ และประกาศใช้กฎหมายผู้สูงอายุจะได้ สามพัน ต่อเดือนนะครับ แต่ว่ายังไม่สำเร็จ เพราะว่าแม้ว่าจะเสนอกฎหมายเข้าสภาผู้แทนราษฎรได้ แต่สภาผู้แทนราษฎรไม่สามารถออกกฎหมายได้ เพราะเป็นกฎหมายเกี่ยวด้วยการเงิน หรือเป็นกฎหมายการเงิน ก่อนสภาผู้แทนราษฎรจะออกกฎหมายได้นั้น จะต้องเสนอร่างกฎหมายไปยังนายกรัฐมนตรี หากนายกรัฐมนตรีรับรองร่าง จึงจะออกกฎหมายต่อไปได้ หากนายกรัฐมนตรีไม่รับไม่รับรองร่างกฎหมาย ทุกอย่างก็จบไป มาดูความพยายามมากี่ปีแล้วครับ และก็นายกรัฐมนตรีคนใดบ้างที่ปัดตก ร่างกฎหมายที่มีการเสนอเข้าสภาผู้แทนราษฎร ไปดูรายละเอียดย้อนหลังกันจนถึงปัจจุบันนี้ มีกี่นายกรัฐมนตรีที่ปัดตกร่างกฎหมายครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากเพจบำนาญแห่งชาติ ซึ่งเขาโพสต์ข้อความนี้ตั้งแต่วันที่ หก เมษายน สองห้าหกแปด เวลา สิบสี่นาฬิกาเจ็ดนาที เพจบำนาญแห่งชาติโพสต์ว่า ภาคประชาชนได้ผลักดันร่างกฎหมายเกี่ยวกับบำนาญของประชาชนมาแล้ว สาม ฉบับ สาม ชื่อเรียก แต่มีหลักการเดียวกันคือ การให้รัฐจัดสวัสดิการด้านรายได้แบบรายเดือนให้กับผู้สูงอายุทุกคนที่มีอายุตั้งแต่ หกสิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ให้เพียงพอต่อการยังชีพขั้นพื้นฐาน โดยอ้างอิงเช่นความยากจนมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จนถึงปัจจุบันปี สองห้าหกแปด ก็ยังโดนเท เพราะเป็นกฎหมายการเงินที่นายกต้องให้การรับรองก่อน ถึงจะไปต่อในสภา ซึ่งมีซึ่งผลที่ออกมาส่วนใหญ่ นายกไม่รับรอง มาดูเส้นทางกฎหมายของภาคประชาชน บำนาญแห่งชาติบำนาญของประชาชนที่ผลักดันมาจนจะ ยี่สิบ ปีแล้ว ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ในช่วงรัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นนายกรัฐมนตรี ภาคประชาชนและนักวิชาการรวมกันร่างพรบบำนาญชราภาพพศจุดๆขึ้นมา มีหลักการสำคัญของกฎหมายคือยกระดับเบี้ยยังชีพให้เป็นบำนาญทั่วหน้าให้รัฐจัดสวัสดิการด้านรายได้ให้กับผู้สูงอายุทุกคน โดยมีทั้งหมด สี่ หมวด ยี่สิบเอ็ด มาตรา พร้อมกันกับเข้าชื่อประชาชนหมื่นรายชื่อเพื่อเสนอร่างกฎหมาย วันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ภาคประชาชนยื่นกฎหมายบำนาญชราภาพพร้อมด้วยประชาชนพร้อมรายชื่อประชาชนเสนอต่อรัฐสภา วันที่ เก้า พฤษภาคม สองห้าห้าสี่ รัฐบาลออกกฎหมายพรบกองทุนออมแห่งชาติ พศ สองห้าห้าสี่ ต่อมาวันที่ สิบ พฤษภาคม รัฐบาลอภิสิทธิ์ยุบสภา ทำให้ร่างกฎหมายบำนาญชราภาพที่ประชาชนเสนอเข้าไปตกวาระการพิจารณาไปโดยปริยาย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เป็นนายกรัฐมนตรี วันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ผู้แทนประชาชนจำนวน ยี่สิบ คนยื่นริเริ่มรายชื่อเสนอกฎหมายบำนาญแห่งชาติต่อประธานรัฐสภา ชวนหลีกภัย โดยมี มี โดยมีสมบูรณ์ อุทัยเวียนกุลเลขานุการประธานสภาเป็นผู้รับหนังสือหลังจากนั้นจึงรวบรวมลายมือชื่อประชาชนจนได้ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยห้าสิบสี่ รายชื่อส่งเข้าสภา วันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรมีหนังสือแจ้งว่านายกรัฐมนตรีพิจารณาร่างพรบบำนาญแห่งชาติพศจุดๆของภาคประชาชนและของภาคประชาชน แล้วมีบัญชาไม่รับรองร่างจึงไม่สามารถเสนอให้รัฐสภาพิจารณาได้ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รัฐบาลนายเศรษฐาทวีสินทับ นางสาวแพทองธารชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรี วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองห้าหกหก ภาคประชาชนยื่นริเริ่มเสนอกฎหมายร่างพรบผู้สูงอายุและบำนาญพื้นฐานแห่งชาติฉบับที่จุดๆพศจุดๆต่อประธานรัฐสภาหลังจากนั้นจึงรวบรวมลายมือชื่อประชาชนให้ ให้ได้จำนวน สี่หมื่นสามพันแปดร้อยยี่สิบหก รายชื่อ เยอะกว่ารอบที่แล้วมากประชาชนให้ความสนใจสุดๆแล้วก็ส่งเข้า สภาให้พิจารณาตามกระบวนการ วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองห้าหกแปด สำนักเลขาธิการนายกมีหนังสือมายังสำนักงานเลขาสภา ว่านายกมีบัญชาไม่รับรองร่างพรบผู้สูงอายุและบำนาญพื้นฐานแห่งชาติฉบับที่ประชาชนเพื่อรัฐสภา ยื่นเสนอ ร่างกฎหมายพรบผู้สูงอายุและบำนาญพื้นฐานแห่งชาติไม่ได้ไปต่อ ทั้งหมดก็คือความเป็นมาความเป็นไปที่ ภาคประชาชนพยายามจะเสนอกฎหมาย แต่กฎหมาย ไม่ได้ถูกรัฐสภาพิจารณาออกกฎหมาย เพราะ นายกรัฐมนตรี ในแต่ละ ปีที่กล่าวมานั้น ไม่รับรองร่างกฎหมาย ร่างกฎหมายจึงถูกปัดตกไปกฎหมายไม่ได้รับการพิจารณาในสภา ทั้งหมดก็เป็นการมาเล่าสู่ผู้สูงอายุฟังว่า เส้นทางที่จะทำให้ผู้สูงอายุได้ สามพัน บาทนั้น แม้ว่าประชาชน จะเป็นผู้ริเริ่มเสนอกฎหมายเข้าสู่สภา แต่อำนาจ ก็อยู่ที่นายกรัฐมนตรี ที่จะให้ร่างกฎหมายนั้นไปต่อหรือหยุด ก็ต้องติดตามต่อว่า หลังการเลือกตั้งครั้งหน้า เครือข่ายประชาชนเพื่อรัฐสวัสดิการจะเสนอร่างกฎหมายในลักษณะเดียวกันนี้เข้าสู่สภาอีกหรือไม่ และ นายกรัฐมนตรีคนต่อไป จะรับร่างจะรับรองร่างกฎหมาย จนร่างกฎหมาย มีโอกาสได้เข้าไปพิจารณา ในสภาหรือไม่ ต้องติดตามข่าวกันต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ